คำสั่งเสียสุดท้ายของชายที่ชื่อเรนโงคุ เคียวจูโร่หลังจากจบการต่อสู้ในดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ทันจิโร่และพรรคพวกได้พักรักษาตัวที่คฤหาสน์ผีเสื้อณเวลานั้นเองทุกๆคนต่างก็รู้สึกเศร้าจากการจากไปของเคียวจูโร่ในเวลาเดียวกันอีกาของเคียวจูโร่ก็ได้นำทางทันจิโร่ที่ร่างกายยังพักฟื้นไม่เต็มที่มาที่บ้านตระกูลเรนโงคุเพื่อนำคำสั่งเสียสุดท้ายของเคียวจูโร่ถึงคุณพ่อและน้องชายทันจิโร่ได้พบกับเซนจูโร่น้องชายของเคียวจูโร่เซนจูโร่ได้กล่าวกับทันจิโร่ว่าได้รับรู้ถึงคำสั่งเสียท่านพี่เรียบร้อยแล้วทันใดนั้นเองเรนโงคุชินจูโร่พ่อของเคียวจูโร่และเซนจูโร่ก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า คำสั่งเสียของเคียวจูโร่นั้นคงเป็นคำพูดไร้สาระซึ่งทำให้ทันจิโร่นั้นไม่พอใจอย่างมากจึงเอ่ยขึ้นว่า ให้เลิกพูดแบบนั้นซะ จากนั้นเอง ชินจูโร่ได้ถามว่าทันจิโร่นั้นเป็นใครแต่ยังไม่ทันที่จะได้ตอบชินจูโร่ก็เหลือบไปเห็นต่างหูของทันจิโร่แล้วได้กล่าวขึ้นว่า ทันจิโร่นั้นเป็นผู้ใช้ปราณตะวันใช่หรือไม่ จากนั้นก็พุ่งเข้าหาทันจิโร่โดยมีเซนจูโร่คอยห้ามแต่ก็ถูกผู้เป็นพ่อตบหน้าจนกระเด็น ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงและถกเถียงกันอยู่พักใหญ่ และในท้ายที่สุด ทันจิโร่ก็เป็นฝ่ายชนะด้วยการใช้หัวโขกจนชินจูโร่สลบ จากนั้น ทันจิโร่และเซนจูโร่ ก็ได้พูดคุยถึงวาระสุดท้ายของเคียวจูโร่และพูดคุยถึงเอกสารของเสาหลักเพลิงแต่ก็น่าเสียดายเอกสารนั้นมีสภาพที่ขาดวิ่น ทำให้ทันจิโร่นั้นต้องกลับไปมือเปล่าแต่ก่อนที่ทันจิโร่จะกลับ เซนจูโร่ก็ได้มอบกล่องดาบเพลิงสุริยันของเคียวจูโร่ให้กับทันจิโร่เพราะเชื่อว่า มันจะต้องมีประโยชน์กับทันจิโร่แน่นอนในอนาคตหลังจากที่ทันจิโร่กับเซนจูโร่ก็ได้ไปพบกับท่านพ่อเพื่อที่จะบอกคำสั่งเสียของพี่ชายแต่ชินจูโร่ผู้เป็นพ่อกลับตอบกลับไปว่าคำสั่งเสียนั้นคงเป็นคำไร้สาระคงเป็นคำไร้ค่าคงเป็นคำพูดที่ด่าพ่อของตนเอง จากนั้นก็ได้ไล่ให้เซนจูโร่ รีบออกจากห้อง ในขณะที่เซนจูโร่นั้นกำลังจะออกจากห้องก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ขอให้รักษาสุขภาพด้วย คำพูดสั่งเสียของท่านพี่ มีแค่นี้ครับ ทันใดนั้นเอง ชินจูโร่ ก็ได้เห็นภาพเคียวจูโร่ มาเอ่ยคำลา ข้าไปแล้วนะท่านพ่อ จากคุณพ่อที่เย็นชาดูถูกลูกชายตนเอง ก็ได้ปล่อยน้ำตาร้องไห้โฮ กับการจากไปของเคียวจูโร่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ